คุณยังลังเลกับการเลือกซื้อสติกเกอร์ไลน์หรือแอปเกมอยู่หรือเปล่า งั้นถ้าเราบอกว่าคุณสามารถซื้อมันได้ในราคาแค่บาทเดียวล่ะ คุณจะยังลังเลอยู่ไหม ขอแนะนำแคมเปญบาทเดียวเฟี้ยวได้ แคมเปญของลูกค้าที่ใช้ We card จากแอป True Money Wallet ที่จะทำให้คุณสามารถซื้อสติกเกอร์ไลน์ไอเทมเกมหรือแอปได้ในราคาแค่บาทเดียว เพียงแค่เมื่อคุณกดซื้อแอปต่างๆ มาให้คุณนำเลขที่อ้างอิงในการซื้อไปกรอกที่ โปรโมชั่น ดอท ทรูมันนี่ ดอท คอม ระบบก็จะคิดเงินแค่บาทเดียวและคืนเงินส่วนที่เหลือทั้งหมดให้คุณในหนึ่งวันทำการ ยังไม่พอหากคุณเข้าร่วมแคมเปญในตอนนี้คุณยังมีสิทธิ์ลุ้นโชคชั้นที่สองอีก ลุ้นรับเงินรางวัล ห้าร้อย บาทแจกทุกวัน และมือถือ Samsung Galaxy เอส เซเว่น อีกทุกสัปดาห์ รวมมูลค่าของรางวัลกว่า สองแสนสามหมื่น บาท อย่ารอช้ารีบเข้าร่วมแคมเปญตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม เวลา ห้าทุ่มห้าสิบเก้า นาที มาร่วมสนุกและอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ โปรโมชั่น ดอท ทรูมันนี่ ดอท คอม และหากท่านใดที่ยังไม่มี We Card สามารถดูวิธีใช้งานได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลย อย่าลืมนะครับ ไม่ต้องง้อบัตรเครดิตอีกต่อไปขอแค่คุณมีแอป True Money Wallet